สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อั่นคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเด้อมาคุยกันเนาะจ้า สิชวนพี่น้องไปเบิ่งสวน สวนอยู่ข้างนอกบ้านเลยจ้า พี่น้อง ปลูกไว้ได้อัน สิพอเดือนแล้วล่ะจ้า ชวนพี่น้องไปเบิ่งผักจ้า เบิ่งผักอยู่อันข้างนอก ออกบ้าน ชมบรรยากาศนอกบ้านจ้า บรรยากาศนอกบ้าน พี่น้องมาเบิ่งผักนำกันจ้า ดูผัก ผักกำลังสิงามจ้าพี่น้อง อันนี้ผักกาดเขียวปีกับผักกาดขาวจ้า ผักกาดอีหยอบ้านเฮาไหมจ้านี่ มันหนามันก็เลยน้ำงาม นี่ผักหอม ผักหอมแดงจ้า ผักหอม ผักซี่ ผักซี่ลาวจ้า แล้วก็ผักผักกาดเขียวปีแปะไว้จ้า อันนี้ก็ผักกาดหอมหิน ผักกาดหินผักกาดซอยจ้ากับหอม อันนี้ก็ผักกาดกวางตุ้ง อันนี้ก็ ผัก กาดขาว ปลูกผักกาดขาวผักบุ้ง แล้วก็ ต้นขึ้นช่ายกับหัวขิงค่ะ ที่เป็นอันนั้นอยู่นะ อันนี้ก็ปลูกข้าปลูกผักบุ้ง ซื้อมากินแล้วก็เลยตัดหากมันมาปลูกจ้ะ เนี่ยพี่น้อง แล้วพี่น้องมาชมสวนอยู่ข้างบ้านด้วยจ้ะ ข้างบ้าน ชมสวนข้างบ้านเด้อพี่น้อง แม่ส้มแป้นพามาเบิ่งผักจ้ะ เบิ่งผัก ข้างนอกจ้ะ นอกบ้าน พี่น้องเห็นไหมจ้ะ พี่น้องมาเบิ่งผักจ้ะ คิดฮอดคิดถึงกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้อจ้า แม่ส้มแป้น มาเบิ่งอยู่ข้างนอกบ้านจ้าดิ ข้างนอกบ้าน ยามมื้อเช้าก็มานั่งเบิ่งผักอยู่นี่แหละจ้า นั่งเบิ่งผักปลูกไว้อยู่ข้างเฮียน ฝากกันเป็นกำลังแรงใจให้แม่ส้มแป้นนำเด้อจ้าพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงทุกๆคนเด้อจ้าเพื่อนๆ ยูทูบทุกคน ขอบคุณหลายๆที่ให้เป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อจ้า สวัสดีจ้า